ดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับคุณ Tina เช่นเคยนะคะ วันนี้มาให้ความรู้ในหัวข้อ หนึ่งประโยคนะคะ ที่คุณควรโปรแกรมจิต พิชิตความมั่งคั่ง และมั่งคั่งทุกด้าน เป็นประโยคสั้นๆ คือบางที มันเยอะไปมันจะเริ่มสับสนเนาะ เออเยอะไปหรือเปล่าดังนั้นเอาประโยคสั้นๆ รัดสั้น เขาเรียกว่ามีประโยคที่แบบ ประโยคเด่นๆ ประโยคฮุกฮุก ประโยคตัวโตๆอย่างเงี้ยนะไหมคะ ที่มันแบบ ชึกเลยอ่ะ วันนี้จะมาให้บทโปรแกรมจิต สมมติว่าคุณคิดอะไรไม่ออกว่าจะเอาบทไหนเป็นบทโปรแกรมจิตใช่ไหม เอาบทนี้บทเดียวที่เป็นบท affirmation ที่พูดกับตัวเอง นะคะ ซึ่งการ affirmation นะคะ มันก็จะคล้ายการสวดมนต์ ก่อนที่เราจะ affirmation ก่อนที่จะ พูดใช่ไหม เราต้องอยู่ในคลื่น relax นะคะ อันดับแรก อยู่ในคลื่น relax ผ่อนคลาย เบาสบาย แล้ว พูด นะคะ อย่าพูดในห้วงที่เราแบบว้าวุ่น นะคะ อยู่ในคลื่นที่ relax ผ่อนคลายสบายๆ ชิลๆ หรือเพิ่งออกจากสมาธิ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพิ่งออกจากสมาธิเป็นต้น ให้คุณพูด บท affirmation พูดบ่อยๆ จิตใต้สำนึกนะคะ อาศัยถี่ซ้ำบ่อยนะ ไม่ใช่ทำแป๊บแป๊บ เฮ้ยไม่เห็นได้ ไม่ใช่นะ คุณต้องถี่ซ้ำบ่อย ถี่ซ้ำบ่อย จนมันลงสู่จิตใต้สำนึก เพราะว่าจิตใต้สำนึกมันจำโปรแกรมเดิมอยู่ เราต้องทับด้วยโปรแกรมใหม่ ไม่งั้นโปรแกรมโปรแกรมเดิมมันจะดันออกมาทำงาน เราไม่สามารถล้างโปรแกรมใหม่ได้ เราจะล้างโปรแกรมใหม่ได้ เราต้องเอาโปร เราจะล้างโปรแกรมเก่าได้ ต้องเอาโปรแกรมใหม่ลงใช่ไหม ต้องลงโปรแกรมใหม่จนกว่าจะสำเร็จ มันจึงจะใช้งานได้ เหมือนคุณลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ คุณต้องลงอ่ะ จนกว่ามันจะสำเร็จ มันถึงจะใช้งานได้ ไม่งั้นโปรแกรมเก่ามันจะดันออกมา pop up pop up ต้องทำแบบ เหมือนเราฝึกนิสัยใหม่ของเราอ่ะ ทุกคน เหมือนเราฝึกนิสัยใหม่ของเรา เราก็ต้องทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆในทุกวัน จนมันเป็นกลายเป็นความคุ้นชิน อ่า จนจิตใต้สำนึกรับเอา affirmation ก็เหมือนกันนะ คำพูด สวัสดีค่ะคุณทิพย์ คำพูดนะคะ คุณก็จะต้องแบบ พูดบ่อยๆ พูดด้วยอารมณ์เบาๆ สบายๆนะ ไม่ได้พูดแบบฉันต้องพูด ฉันต้องได้ ฉันไม่ใช่นะ พูดแบบเบาๆ สบายๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเลยนะคะ ขอบคุณ สวัสดีคุณไมลี่นะคะ เหมยลี่เนาะ นั่นแหละค่ะ พูดใน state ที่อยู่ในคลื่น อัลฟา เบาสบาย relax ผ่อนคลาย เวลาคุณอยู่ในคลื่นอัลฟา คุณจูนกับ จักรวาล แต่ได้เวลาอยู่ในห่วงห่วงเวลาอารมณ์เครียดความกลัวใช่ไหม คุณไม่ได้จูนกับจักรวาล คุณอยู่กับฟังก์ชันเมทริกซ์ อยู่กับอัตตาตัวตนอยู่กับโลกสมมุติ แต่เมื่อไหร่คุณนะวางอัตตาตัวตนลงคืออยู่ในขึ้นเบาๆสบายคุณเริ่มจูนกับ มหาปัญญาจูนกับจักรวาล จักรวาลจะเชื่อมคุณกับคุณได้ง่าย ถ้าคุณอยากเชื่อมต่อกับจักรวาลคุณต้องอยู่ในคลื่น เบาสบาย รีแลกซ์ผ่อนคลาย ไม่มีอัตตาตัวตนได้ยิ่งดี ทำไมต้องนั่งสมาธิเพื่อจูนกับจักรวาล แม้คุณจูนไม่ได้นะ คุณจะจูนกับจักรวาลจูนกับมหาปัญญา จะไปด้วยความเครียดเนี้ยไม่ได้ การลงโปรแกรมจิตใต้สำนึกก็เหมือนกัน อยากอยากจะเงินสองแสน manifest ยังไงครับคุณได้รับแล้ว อยากจับคือต้องอยู่ในสภาวะได้รับแล้ว ฝึกใช้จินตนาการได้รับแล้วอะได้รับแล้ว รู้สึกอย่างไรถ้าได้รับสมมติว่าถ้าฉันได้สิ่งนี้มันจะเป็นยังไงนะ จะรู้สึกยังไงแล้วจะเอาไปทำอะไรเอาไปใช้ตอนนี้เลยฝึกใช้ตอนนี้เลยเอาไปทำอะไร ไม่ใช่แบบอยากได้อยากได้แต่รู้สึกได้รับแล้วก็เอาไปทำอะไรต่อ ต่อไปคือทำอะไรไปใช้เลย ฝึกใช้ตอนนี้เลยได้รับแล้วไปใช้อะ เพราะว่าคุณต้องอยู่ state ที่ได้รับแล้ว คุณจะได้ปล่อยคลื่นถูกไงจักรวาลขานรับความรู้สึกของเราจับค่าความถี่ของเรา อ่าคีย์นะ ในกระทั่งบท affirmation วันนี้คุณน่าจะมาเอาบท affirmation แบบ สั้นๆง่ายๆ ถ้าใครแบบไม่อยากพูดเยอะ มันดูเยอะไปเอาคำเดียวง่ายๆสั้นๆ ประโยคนั้นคือ ฉันคือพลังงาน ดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันคือพลังงานที่ดึงดูดความมั่งคั่ง คุณลองจินตนาการนะคุณคือพลังงานที่มันดึงดูดความมั่งคั่งมาสู่คุณ และดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆดึงดูดเงินง่ายขึ้น คุณคือสนามพลังงานดึงดูดความมั่งคั่ง และฉันนี่คือมั่งคั่งในทุกด้าน ต้องเอาทุกด้านนะ พูดกับตัวเองบ่อยๆฉันคือสนามพลังงานแห่งความมั่งคั่งดึงดูดเงินมาแบบง่ายๆสบายๆฉันคือ ความมั่งคั่งด้านสุขภาพ มั่งคั่งความรักมั่งคั่งความสัมพันธ์ที่ดีมั่งคั่งสุขภาพดีมั่งคั่งการเงิน มั่งคั่งธุรกิจการงานดี พูดไปเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะถ้าคุณไม่อยากพูดเยอะเอาประมาณเนี้ย สั้นๆถ้าเรื่องความมั่งคั่งคือฉันคือสนามพลังงานดึงดูดความมั่งคั่ง คุณคือสนามพลังงาน โลกนี้คือพลังงานทุกอย่างคือพลังงานตัวเราคือพลังงานทุกอย่างคือพลังงาน วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้ว คุณน่าดูการทดลองหนึ่งนะทุกคนมันทึ่งมาก เขาเอาโฟตอนอะเป็นแฝด เอาโฟตอนเป็นแฝดใช่ไหม แยกกันไปคนละทาง เขาเอาโฟตอนที่เป็นแฝดแยกไปคนละทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร โฟตอนเหมือนกันนะ แต่เป็นฝาแฝด ฝากไปฝั่งนี้ สิบเอ็ด กิโลเมตร ไปฝั่งนี้ สิบเอ็ด กิโลเมตร อันนี้มันเป็นเรื่อง quantum entanglement มันก็จะห่างกันประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรใช่ไหม ห่างกัน ยี่สิบสอง กิโลเมตร แล้วทีเนี้ย ไอ้เส้นทางเนี้ย โฟตอนเส้นทางเนี้ย มันรับ message มา มารับพลังงานมาใช่ไหม สวัสดีค่ะน้องขนุน เขาใส่ข้อข้อมูลลงไปชุดข้อมูล คุณรู้ไหมมันลิงก์มาถึงตัวนี้เลย ลิงก์มาถึงอีกโฟตอนหนึ่งเลย ส่งโฟตอนสิ่งนี้ ทำการทดลองส่งข้อมูลโฟตอนนี้ มันลิงก์มาถึงนี้เลย ซึ่งไม่มีการเวลา เขาเอาตัวมาจับเวลาไม่มีเลย มันขึ้นพร้อมกัน มันขึ้นพร้อมกันเลย โฟตอนที่ห่างกันระยะเวลาระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เขาทำการทดลอง เนี่ย ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันได้หมดเลยทุกคน เรื่องของพลังงาน ไม่มีการเวลา คิดดูสามารถเชื่อมโยงกันได้ การทดลองนี้นะ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ไง โฟตอน มันสามารถลิงก์กันได้เลยถึงกันได้หมด โดยที่ไม่ต้องใช้เวลา เหมือนจิตอะจิตไวยิ่งกว่าแสงเร็วยิ่งกว่าเสียงอะคิดปุ๊บถึงปั๊บ เคยได้ยินใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันแบบเขาเรียกว่ามันไม่มีการเวลาแล้วก็ไปได้เลย ถึงกันได้เลย ถึงกันได้หมด คิดปุ๊บถึงปั๊บ มันถึงมีคำว่าคิดถึงใช่ไหม นั่นแหละค่ะ จิตมันแบบนั้นเลย เหมือนกันเลย เขาทำการทดลองเนาะ นักวิทยาศาสตร์บอกโห ไม่ต้องใช้เวลาส่งข้อมูลถึงตัวนี้ ตัวนี้ถึงทันที จากตัวนี้กับตัวนี้ แฝดกันนะ แยกออก ให้ไปคนละทิศคนละทาง แต่ส่งข้อมูลถึงโฟตอนนี้ ตัวนี้ก็ได้รับด้วย ในเวลาเท่ากันเลยนะ ไม่ใช่ใช้เวลาในการเดินทางด้วยนะ คิดดูสิ มันทึ่งมาก เนี่ยการทำงานของจิต ยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ ให้คุณแบบเห็นภาพอะถ้าใช้จิตนำกาย มันจะมี power กว่าใช้แค่สมอง มันจะช้าสมอง ทำไมต้องมาเรียนรู้การทำงานของจิต มาเรียนรู้เรื่องพลังงานใช่ไหมคะ นี่คือคีย์สำคัญ ในเพราะนั้นคือจิตใต้สำนึกใช่ไหม มันทำงานให้เรา โปรแกรมเดิมๆก็จะรันโปรแกรมอันเดิมของเรา ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ทีนี้เราจะอยากได้อันใหม่ใช่ไหม เราก็ต้องลงโปรแกรมใหม่ลงไป ทับลงไปซ้ำๆซ้ำๆจนโปรแกรมเก่าหายไป จนลงโปรแกรมใหม่สำเร็จ มันจึงจะดันออกมาเป็นอันใหม่ ด้วยคำพูด affirmation คำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์นะ อะไรที่พูดบ่อยๆอะ จิตใต้สำนึกรับเอา แล้วมันก็รันโปรแกรมตามนั้น ตอนสมัยอดีตอะเราจำไม่ได้หรอกว่าเราชอบบ่นอะไร ใช่ไหม เราก็จะได้เหมือนชีวิตที่เราบ่น เหนือไปกว่านั้นนะนักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองว่าการที่เราบ่นเนี่ยมันทำให้เราแก่เร็วด้วย ทุกคนคิดดูสิ ถ้าเรื่องพวก anti aging นะ ยิ่งบ่นทำให้เราแก่เร็ว บ่นโน่นบ่นนี่ขี้บ่นอะ บ่นได้เชิงลบอะ มีผลต่อเซลล์ต่อร่างกายหมดเลยทุกคน คิดดูสิ แล้วถ้าเราบ่นด้านดีล่ะ ก็มีผลเหมือนกัน เหมือนเช่นเดียวกันกับบทสวดอะ บทสวดมนต์ใช่ไหม แล้วเราบ่นกับตัวเอง เราพูดกับตัวเองอะ ฉันคือพลังงานดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันเนี่ยคือพลังงานดึงดูดนะคะ คำด้านดี งั้นอุทาน อุทานต้องถูกต้องค่ะ อุทานต้องเลือกคำด้านดี ใช่ เพราะว่าคำอุทาน อ่ะ คุณน่าเคยสอนไปนานแล้วแหละ คำอุทานคือมันตกใจ สมองจะน็อกเอาท์ชั่วคราวเวลาเราตกใจ อุ๊ย ตกใจมีอะไรให้เราตกใจใช่ไหม แล้วอุทานว่าอะไร คุณต้องฝึกคำพวกนี้ อุทาน อุ๊ย รวย อุ๊ย โชคดี แต่บางคนอุทานแบบคำแบบฟังไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เคยได้ยินไง ต้องฝึกให้ตัวเองอุทานคำเราเนี่ย เพราะเวลาตกใจสมองน็อกเอาท์ชั่วคราว สมองน็อกเอาท์มันตกใจมันคิดไม่ทัน สังเกตไหม แล้วจิตมันจะขึ้นมารับเอาชุดข้อมูลได้ไว คุณ คุณลงอะไรเข้าไปอ่ะ คุณป้อนอะไร yes มันจะลงสู่ใต้สำนึกได้ง่าย คำอุทาน อุทานก็สำคัญ อ่า ใช่ อุ๊ย รวย อุ๊ย โชคดี อะไรก็ได้ที่เป็นคำเชิงบวก อุ๊ย เงินเข้า อะไรก็ได้ที่คุณอยากได้เนาะ นั่นแหละค่ะ คือเป็นคำอุทาน เพราะสมองน็อกเอาท์ ทำไมเขาถึงบอกว่า เวลาโปรแกรมต้องโปรแกรมช่วงคลื่นอัลฟา คลื่นเทต้า น็อกเอาท์สมอง สมองมันคิดเยอะ น็อกเอาท์มัน วางมันลง มัน มันคิดเยอะไง น็อกเอาท์ เบลอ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 ช่วงเบลอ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 เราหลับตื่นตื่นช่วงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลับในอ่ะ เออ สภาวะหลับในอ่ะ ขึ้นเทต้า คุณนึกออกไหมหลับใน กึ่งหลับกึ่งตื่นนั่นแหละค่ะ แล้วป้อนข้อมูล ได้ช่วงนั้นยิ่งดี กับการโปรแกรมด้วยคำพูดของคุณอ่ะ ฉันคือพลังงาน ดึงดูดความมั่งคั่ง ดึงดูดเงินมาง่ายขึ้น มาแบบง่ายๆสบายๆ ถ้าคุณอยาก คุณแบบประโยคไหน เอาประโยคเดียวสั้นๆเนี่ย ครอบคลุมเลย คุณไม่อยากใช้คำเยอะกับความมั่งคั่งเนี่ย คุณคือพลังงานดึงดูดเข้ามาเลย ฉันนี่มั่งคั่งทุกด้าน ฉันมั่งคั่งด้านสุขภาพการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ ฉันมั่งคั่งในทุกๆด้านของชีวิต คุณต้องโปรแกรมตัวเองนะ คำพูดบ่อยๆ ไม่งั้นเราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยของเราใช่ไหมเราต้องพูดอะ คุณกลับไปสังเกตตัวเองนะ เวลาที่คุณคิดในใจไปด้วยใช่ไหม คิดในใจคุณจะพูดในใจไปด้วย คิดในใจจะพูดในใจไปด้วย ถ้าคุณคิดเรื่องดีๆ ก็จะพูดในใจเรื่องดีๆ ถ้าคิดเรื่องไม่ดีมันก็พูดในใจไม่ดี แล้วจิตใต้สำนึกจะ say yes เนี่ยสิ say yes ไม่มี say no ส่วนมากมันจะพูดเรื่องเดิม ดังนั้นคุณต้องฝึกพูดเรื่องใหม่ เขาเรียกว่า ร่ายมนต์คาถา อาคมลงสู่จิตใต้สำนึก ให้คุณเป็นคนใหม่ ให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ สมัยแต่ก่อนเขาจะร่ายคาถาอาคม ให้ยิงไม่เข้าฟันไม่เข้าใช่ไหม อ่า ด้วยการร่ายคาถาอาคม เชื่อในบทนั้นด้วยนะ แล้วเอาจิตอยู่กับบทสวด ใหม่ๆคุณเริ่มทำโปรแกรมเนี่ยคุณก็หมั่นทำสิ่งนี้ แต่พูดในสภาวะ state เบานะ ไม่ใช่แบบเครียดนะ เครียดมันจะไม่ได้ จิตมันจะต้าน มันจะต้านคือมันผลัก มันไม่เอา มันไม่รับ ใหม่ๆมันจะต้าน ทำไปเรื่อยๆ มันจะเริ่ม flow flow ทำใหม่ๆนะ เพราะโปรแกรมเดิมคือจิตใต้สำนึกมันก็มีหน้าที่ protect มันด้วยนะว่า เฮ้ย ของใหม่มันแปลกปลอมเข้ามา เฮ้ย ไม่ ไม่คุ้นชินอ่ะ ไม่คุ้นชินอ่ะ มันจะต้านต้าน แต่ทำไปเรื่อยจะเริ่ม flow เหมือนคุณจะเลิกกินอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็มีความไม่คุ้น เช่นคุณน่าเปลี่ยนที่แบบ จากกินกาแฟดำใส่น้ำตาลช้อนชาหนึ่งจะเลิกกินน้ำตาลใช่ไหม ก็กินกาแฟดำ ก็ต้องฝึกกินกาแฟดำที่มันไม่มีน้ำตาล ตอนแรกก็อีกินไม่ค่อยได้เลย กินไปสักพักหน่อยเททิ้งอ่ะ พรุ่งนี้ลองใหม่ ลองใหม่ ยากนิดนึง อ่ะ ลอง ฝืนไปหน่อยนะ ฝืนอันนึง จิ๊บ จิ๊บ สักพักหนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะเริ่มชิน เห็นไหมต้องใช้คำว่ามันแบบ ใช้เวลาหน่อย มันทำซ้ำ จิตใต้สำนึกเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพแบบทำแป๊บๆไม่ค่อยได้นะ มันทำ มันโปรแกรม มันส่งคำสั่งลงไป ร่ายมนต์คาถาให้ตัวเองเป็นคนนั้นนะ ฉันคือพลังงาน ที่ดึงดูดความมั่งคั่ง คือร่ายมนต์คาถาให้ตัวเองเป็นคนนั้น เป็นสิ่งนั้น ดึงดูดเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ ถ้าคุณชอบความมั่งคั่ง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันนี่มั่งคั่งในทุกด้าน มั่งคั่งสุขภาพดี มั่งคั่งการงานการเงินดี มั่งคั่งความรักความสัมพันธ์ดี เอาทุกด้านเลย ทุกด้านของชีวิต ถ้าเราไม่ได้มนต์คาถาเราก็จะ ไปเรื่อยๆตามภาษาเราใช่ไหมคะไปเรื่อยๆตามภาษาเรา ดังนั้นเราก็จะต้อง กำหนดชุดชุดคำสั่งชุดคำพูดที่เราจะพูด ถ้าเราไม่กำหนดมันก็จะไหลไปเรื่อยๆทุกคน อันเนี้ยสำคัญมากแล้วเราก็เลือกเนาะเลือกเลือกสิ่งที่ดูด้วยอันเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่าสิ่งที่เราดูมันมีผลต่อ จิตใต้สำนึกเรา อะไรที่ผลต่อความรู้สึกตากระทบรูป ตาเห็นใช่ไหม หูได้ยิน จมูกได้กลิ่นมีผลต่อความรู้สึกกำหนดได้ทั้งวันไหมคะได้ทั้งวันค่ะ พูดเล่นๆก็ได้นะที่จริงคุยน่าอยากให้คุณพูดเล่นๆพูดสนุกๆอ่ะ มันจะได้รีแลกซ์ มันจะได้ผ่อนคลาย มันจะได้ไม่เครียดเพราะเครียดไม่ได้นะจิตมันต้านต้านคือผลักออก ทำจนจิตมันเชื่อจนจิตมันรับเอา พระเจ้าพูด ตรัสไว้ว่า เหตุที่จะทำให้คุณสมหวังทุกประการสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา มันมีมันอยู่ในคำสอนพระเจ้าเลยนะ เหตุ เหตุที่ทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา ทำสิ่งเหล่านี้ ข้อแรกศรัทธาโอ้โห ตรงกับคุณน่าสอนไหม ศรัทธา เชื่อ มีความเชื่อสองรักษาศีล ทำใจให้ปกติ ให้ถึงขึ้นเบาขึ้นสบาย ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ในคลื่นสูงอ่ะทุกคน อยู่ในอยู่ในคลื่นรับ อยู่คลื่นที่มันจูนกับจักรวาล ถ้าอยู่ในคลื่นเครียดคลื่นอยากคลื่นกังวลลังเลสงสัยมันจะไม่ได้ เห็นไหม เหตุเหตุสมปรารถนาทุกประการที่อยากได้ อันนี้พระเจ้าก็สอนนะ หนึ่งต้องมีความเชื่อ มีความศรัทธา สอง คือการรักษาศีลคือทำใจให้เป็นปกติ บุญที่ยิ่งใหญ่อะ คือทำใจให้ดีทุกคน แค่คุณทำใจให้ดีก็เป็นบุญแล้วนะ เพราะเราไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นถ้าใจเราดีก็ไม่คิดจะเบียดเบียนใครใจไม่ดีบางทีก็เบียดเบียนเบียดเบียนตัวเองก่อนอันดับแรกไปเบียดเบียนคนอื่นต่ออีก สังเกตไหม มันมันดีกว่าการใส่บาตรอีกนะใส่บาตรแต่ใจมันไม่ดีอ่ะ ใส่บาตรตอนเช้าอารมณ์ดีแวบนึงแต่ขุ่นมัวทั้งวันเลยโอ้ อันเนี้ย สำคัญที่สุด เห็นไหม ศีลคือความเป็นปกติ รักษาใจให้เป็นปกติ ความเป็นปกติของเราคือความสุขความเบาความสบายความสงบในใจเคยบอกไปแล้วเวลาที่คุณไม่มีความสุขคือออกจากความเป็นปกติชั่วคราว หน้าที่ต้องมีสติตบกลับเข้าลู่อยู่ที่ความสุขความสงบความเบาความสบาย นะศรัทธารักษาศีลเห็นไหม อืม แล้วก็มีจาคะ มีสุตตะ มีปัญญา นะ ศรัทธา รักษาศีล จาคะ แล้วก็มีปัญญา สุตตะสั่งสมสุตตะเรียนรู้ให้มากเอ้ยฟังให้มาก ฟังคำสอนให้มากพูดง่ายๆแต่มันคือหลักการเดียวกันอะ มีปัญญาด้วย คือเราอยากได้แบบไหนทำตัวให้คู่ควร เราจะได้มัน เราจะเขาเรียกว่าต้องมีปัญญาด้วยเนาะปัญญาที่มัน ที่มันจะรู้ว่าเอ้ยหนทางที่จะได้คืออะไรอย่างเงี้ยเนาะไหมคะ เออเพราะท่านก็ต้องสอนในรูปแบบของพระเนาะแต่คุณน่าถอดคีย์มาให้คือ ศรัทธาเลยข้อแรกต้องมีความศรัทธา สองรักษาศีล อันนี้เป็นแนวของพระไงนึกออกไหม แต่พี่น่าจะมองแบบจะสอนแบบกลางๆให้แบบเข้าใจง่ายๆ ทุกศาสนาศาสนาเข้าใจได้เหตุที่ เหตุที่ทำให้คุณสมทุกความปรารถนา หนึ่งศรัทธาเห็นไหม คุณเชื่อไงทำไมต้องลงโปรแกรมให้คุณเชื่อจนจิตมันเชื่อ ถ้าคุณเชื่อได้เลยมันก็ดีนะเชื่อในด้านดีเชื่อว่ามีได้เป็นได้เชื่อว่าคู่ควร ลงโปรแกรมใหม่จนจิตเชื่อรับเอาเมื่อเชื่อปุ๊บจิตจะหาทางดันออกมาแบบนั้นน่ะ โลกจะหาทางแสดงตามนั้นน่ะเขาจะสร้างฉากใหม่ให้กับคุณ การโปรแกรมนะสร้างความเชื่อคิดซ้ำๆพูดซ้ำๆพูดซ้ำๆคือ affirmation ฉันคือพลังงานที่ดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันคือพลังงานที่ดึงดูดความมั่งคั่ง ดึงดูดเงินมาแบบง่ายๆสบายๆดึงดูดเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆฉันมั่งคั่งทุกด้านฉันมั่งคั่งสุขภาพดีการงานการเงินดีความรักความสัมพันธ์ดีจิตวิญญาณดี คุณจะได้แบบไหน บอกกับตัวเอง เอาง่ายๆละสั้นอันนี้คำโปรแกรมเนาะ สำคัญมากคำพูดของเราอะไรที่เราพูดบ่อยๆซ้ำๆแต่ก่อนคุณน้าพูดคำเชิงลบไงไม่รู้เรื่องนี้ ก็จะเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบ รู้สึกแบบนั้นซ้ำๆเช่นแต่ก่อนจะพูดว่าเบื่อเซ็งอะเหนื่อยอะอะไรเงี้ยใช่ไหม มันจะเหตุการณ์เบื่อเบื่อมันก็ทำให้เราเบื่อหน่ายใช่ไหม ยิ่งพูดยิ่งเจอ เหตุการณ์นี้ผ่านไปปุ๊บอาจจะมีเรื่องเหตุการณ์ใหม่มาต่ออีกละ พอเราป๊อปแล้วมันเป็นความคุ้นชินใช่ไหมทีนี้เวลาแก้คือเวลามันหลุดออกมาปุ๊บจับตัวเองให้แล้วส่วนอุ้ยดีจังเลยดีอ่ะต่อให้ตรงหน้าไม่ได้ดีตรงนะความเป็นจริงดีอ่ะมันดีมันต้องมีอะไรดีในนี้ซ่อนแน่เลยมันต้องมีอะไร ดีๆในนี้แหละ ไม่รู้อ่ะดีไปก่อน สวนมันสวนมัน เดี๋ยวมันจะค่อยจางคลายหายไปแล้วก็จะไม่ค่อยพูดคำเหล่านี้ยกตัวอย่างไม่อยากจะพูดเลย เพราะไม่ค่อยอยากพูดคำพวกเนี้ย เพราะทุกคำมีพลังงานนะ ดีอ่ะ แย่อ่ะ นะ ดีอ่ะ โชคดีอ่ะ เงินหาง่ายอ่ะ เงินหายากเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ ทุกคำพูดจะมีพลังงานจะมีความรู้สึกมันทำให้คุณรู้สึกได้หมดเลยนะ คำพูดอ่ะ แล้วจิตใต้สำนึกบันทึกเป็นความรู้สึก และภาพได้ดี และ ซ้ำๆซ้ำๆแล้วมันเหมือนโลซ้ำๆปุ๊บมันลงโปรแกรมเหมือนคุณลงโปรแกรมอ่ะเหมือนคุณโหลดแอปต่างๆมามัน เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณโหลดแอปมาปุ๊บปึ้งคุณก็เปิดใช้งานได้ คุณก็จะเปิดใช้งานแอป TikTok ได้ แอปอื่นๆเหมือนกัน นี่คือการลงโปรแกรมใช้เวลาในการลงนะไม่ใช่แบบลงปุ๊บปั๊บปั๊บ ขนาดลงโปรแกรมในมือถือในคอมพิวเตอร์ยังใช้เวลาในการลงเลย คุณได้ไปลง Windows ก็โอ้โหเป็นชั่วโมงเนี่ยเห็นไหม เหมือนกันเลยลง ไม่ใช่แบบแป๊บๆได้นะมันต้องทำให้จิตมันเชื่อเพราะว่าโปรแกรมเดิมมันยังอยู่ไง เราจะล้างโปรแกรมเก่าคือเราจะ เอาโปรแกรมเก่าออกเราต้องเอาโปรแกรมใหม่ไปทับถมจนแบบ อันเก่าออกอันเก่าไม่เหลือจนอันใหม่เข้าไปแทนที่ มันก็จะผุดมาเป็นอันใหม่ ต้องอาศัยการทำซ้ำหมั่นทำ พูดคำดีๆใครชอบอะไรก็เอานั้นเนาะเช่นฉันเป็นคนหุ่นดีลดน้ำหนักต้องการลดน้ำหนักฉันเป็นคนหุ่นดีฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันนี่เป็นคนที่แบบฉันเป็นที่รักฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันคู่ควรกับรักที่ดีรักที่ซื่อสัตย์รักที่ปลอดภัย อะไรที่คุณอยากได้รักที่สบายใจ ถ้าเป็นความรัก อะไรที่คุณชอบ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบความมั่งคั่งก็ได้เนาะ โฟกัสมันฉันคู่ควรฉันดีพร้อมฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ฉันปรารถนาทุกความปรารถนาฉันสามารถมีมันได้หมด คำพูดของคุณนะสำคัญนะ พูดบ่อยๆแล้ว พูดบ่อยๆมันคุ้นชินอะทำให้มันคุ้นชินเป็นเรื่องปกติเหมือนคุณพูดเป็นเรื่องปกติ พูดเหมือนแบบคุณบ่นเป็นเรื่องปกติ เปลี่ยนจากคำบ่นแบบนั้นว่าบ่นแบบนี้ดีกว่า บ่นสิ่งที่เราอยากได้ นั่นเองนะคะเนาะวันนี้คุณหน้ามาลัยสั้นๆเพราะว่ากำลังเช็คระบบอินเทอร์เน็ตถ้าไม่มีปัญหากำลังจะแก้อยู่แต่ว่า ห่วงนี้มันได้นะคะเนาะฝากไว้ค่ะทุกคนด้วยรักและส่งพลังค่ะสวัสดีค่ะ ดูแลคำพูดเนาะพูดแต่สิ่งดีสิ่งที่คุณชอบโปรแกรมเลยนะคะ